สวัสดีครับ วันนี้ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับเป็น Mitsubishi PAJERO นะครับ ปี 2018 นะครับคันนี้เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อจะติดตั้งนะครับเป็นเกจวัดรุ่น LUFI XF นะครับ เพื่อที่จะเน้นดูค่าความร้อนของหม้อน้ำนะครับ ความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ วัด boost เทอร์โบนะครับ และค่าอื่นๆของรถนะครับ ตัวนี้มาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเราเลยนะครับสำหรับปลั๊กของนะครับ PAJERO นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับ เหนือที่เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราก็แค่เสียบปลั๊ก OBD นะครับ สตาร์ทรถก่อนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนนะครับ สตาร์ทรถนะครับ เราสตาร์ทรถแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ OBD นะครับ เข้าไปที่พอร์ต OBD ของรถตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบอย่างนี้นะครับ เมื่อเสียบแล้วนะครับ ตัวเกจก็จะติดทำงานขึ้นมาให้เลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เสียบปุ๊บก็ดูค่าของรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถมิตซูคันนี้นะครับ ดูค่าอะไรของรถได้บ้างนะครับ จะเป็นเกจลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็หน้านี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ได้หลายหน้านะครับโดยการกดปุ่มด้านหลังนะครับ เปลี่ยนได้6กราฟิกนะครับ นี่หน้าที่2หน้าที่3นะครับ หน้าที่4หน้าที่5หน้าที่6นะครับ อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ค่าต่างๆที่วัดได้นะครับ ของเกจลูฟี่ใน Mitsubishi PAJERO นะครับ ปี 2018 คันนี้นะครับ จะสังเกตว่ามีด้านบนสุดจะเป็น ATF นะครับ ATF ก็คือความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ ของรถ PAJERO ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ Water Temp คืออุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่ 79 องศานะครับ โวลต์แบตเตอรี่อยู่ 14.0 นะครับ ความเร็ว speed ตอนนี้รถไม่ได้วิ่งจะอยู่ที่0นะครับ สังเกตว่าตัวเกจนะครับ จะ smooth นะครับ บาร์ขวามือสุดสีขาวนั่นคือบาร์วัดรอบนะครับ ก็จะวิ่งไปกับตัวรถเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไปตามตัวรถแบบนี้นะครับ ก็ดูค่าต่างๆของรถได้นะครับ หลายหน้ามีกราฟิกเปลี่ยนแบบนี้ หน้านี้นะครับ ก็มาตรวัดก็จะเป็นวัด boost นะครับ30 ปอนด์นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ก็จะบอกในเรื่องของวัดรอบเห็นไหมครับ วัดรอบก็จะ smooth ไม่ delay นะครับ วิ่ง จิ้วไปตามรถเลยนะครับ ตามเท้าเราที่เหยียบเลย ก็จะโชว์อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ ATF นะครับ อยู่ที่ 85 องศานะครับ Water Temp อยู่ 78 นะครับ มีหน้ารวมให้ด้วยนะครับ หน้ารวมแบบนี้นะครับ ก็บอกค่าทั้งหมด 9 ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ บอกในเรื่องของความเร็วนะครับวัดรอบเครื่องยนต์ วัด boost นะครับ ATF อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ Water Temp หม้อน้ำโวลต์แบตเตอรี่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ IAT คือ Intake Air Temp อุณหภูมิ ID นะครับ ส่วนเกียร์ฝั่งขวามือสุดคือบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ของรถได้ด้วยว่าตอนนี้รถอยู่เกียร์ทำงานวิ่งอยู่เกียร์ที่เท่าไหร่นะครับ ใช้งานประโยชน์ได้เยอะนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งนะครับสมาร์ทเกจนะครับ LUFI XF นะครับ ตอนนี้จะมีเมนูภาษาไทยนะครับ ที่ออกมาใหม่ประกัน 3 ปีเต็มนะครับ แล้วก็เมนูภาษาอังกฤษก็ยังมีอยู่นะครับ ราคาอยู่ 3,500 ประกัน 1 ปีนะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับ อยากดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ ATF นะครับของรถ Mitsubishi Pajero Mitsubishi Triton นะครับ แวะมาได้นะครับที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ 0899695708 นะครับ หรือ 0894565957 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ